สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาส ได้ดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลแว้ง ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหา 5 เรื่อง ประกอบด้วย 1. ปัญหาหนี้สิน 2. ปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร 3. ปัญหาที่ดินทำกิน 4. ความต้องการองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมสวัสดิการ สิทธิเกษตรกรและการไม่ได้รับความเป็นธรรม 5. ปัญหารายสินค้าเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาส ในฐานะองค์กรของเกษตรกรจึงขอความร่วมมือจากหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นราธิวาส เพื่อขอความอนุเคราะห์วิทยากรสอนการทำบัญชี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจขั้นตอนการทำบัญชีกลุ่มให้กับกลุ่มองค์กรชาเจ๊ะเหม